คลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความสนุกและบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้ผู้ที่มีภาระด้านการเงินเล่น และเด็กต่ำกว่า สิบแปด ปีให้ดูเพื่อความบันเทิงก็พอ
เฮ้ยโยสวัสดีครับผมวันนี้ผมแอดซันสลอในมิชชั่นเคยนะฮะ เอาละฮะวันนี้ผมเนี่ยเอาเงินทุนมาพันสี่นะครับผม มาอยู่กับสาวถ้ำตัวปัญหาอีกเช่นเคยนะครับผมก็ช่วงนี้นะสาวถ้ำเนี่ยแม่งจะเกลือสักหน่อยนะ ผมคิดว่าผมเนี่ยมาเปิดปุ๊บผมซื้อ scatter เลยนะ เอาละฮะปกติเนี่ยผมจะเล่นเนี่ยทุนน้อยนะครับผมไม่ก็เป็นทุนเยอะไปเลยนะแต่วันนี้มาทุนสักนิดหน่อยนะผมคิดว่าการที่อยู่ในทุนกลางๆเนี่ยมันอาจจะประสบความสำเร็จก็ได้นะครับผมมา ก็ที่ผมเล่นทุนเนี่ยประมาณนี้นะเพราะว่าผมเนี่ย ก็อยากให้มันเสร็จไวนะครับผมผมรีบสักหน่อยนะเพราะว่าเนี่ยผมมีธุระนะครับผมอ่า โอ้โหมาสี่ครั้งนะครับผมเหมือนจะเกลือนะ ต้องมาดูว่าสามไม้สุดท้ายเนี่ยมันจะเข้าได้หรือเปล่านะครับผม จบกันครับผม ไม่น่าจะเข้าแล้วนะ อ้าวคูณสิบสองมาพอดีครับผม ได้มาอยู่นะโอเควายติดไหม สวยครับผม ขอเป็น เออมา สิบต่อสวยครับผม โอ้โหเหมือนจะไม่ได้นะแต่ดันเข้ามาสุดท้ายนะครับผม ได้มาแปดร้อยห้าสิบบาทนะก็ถือว่าไม่ขาดทุนนะครับผมอย่างน้อยเนี่ยก็ได้กำไรมาสามร้อยบาทนะ มาแต่ว่าก็น้อยอยู่ดีแหละเพื่อนๆไปกันต่อดีกว่าครับผม รวมทั้งหมดเนี่ยน่าจะประมาณเก้าร้อยนะครับผม อ่าเก้าสี่สี่นะ ผมคิดว่านะ มันยังน้อยไปหน่อยนะครับผมผมเนี่ยจะลองไล่ไม้ดูดีกว่านะ มา ก็ใครที่เข้ามาดูเนี่ยก็ฝากกดไลค์กดแชร์แอดซันด้วยนะครับผม ไปเราเริ่มกันต่อดีกว่าผม ผมจะลองเป็นใส่เป็นเลขเลขคี่ดีกว่าวันนี้สักห้าสิบนะสิบห้าสิบอะไรเงี้ย ไม้หนักๆไปเลยนะ ผมอยากดูว่าไม้ห้าสิบเนี่ยที่ผมไม่เคยกดเนี่ยมันจะเข้าหรือเปล่านะหน้ามันสวยหรือเปล่า แต่ก็แบบโอ้โหนี่ไง ผมนี่แบบ เซ็งมากนะไม้ห้าสิบเนี่ย ผมเพิ่งลองกดนะครับผมโอ้โห สิบห้าบาทไม่เอาดิเพื่อน สาวถ้ำตัวปัญหาเริ่มเป็นตัวปัญหานะผมเริ่มโกรธแล้วนะ โอ้โหเปลี่ยนหน้าไม้ดีไหมเนี่ย หรือว่าจะฝืนต่อไปดีนะโอ้โห ลุ้น scatter มันเข้าไม้ห้าสิบนะครับผมแต่มันก็ไม่เข้านะ เอาไงดีนะ ไอ้หน้าม่วงนะมา โอ้โหเกลือว่ะ เกลือจัดๆนะเลนนี่บอกว่าสาวถ้ำช่วงนี้เกลือใช่ไหมผมว่าแม่งเริ่มมาแล้วแหละเอาจริง โอ้โห อะไรกันเนี่ยเคมาแปดสิบบาทนะผม ไม่ต้องแก้เคล็ดโดยการซื้อ free spin วะ สักหน่อยไหม อืมยังยัง ลองฝืนไว้ก่อนนะ โอ้โห ไม้ห้าสิบนี่เกลือจัดๆนะครับผม ผมว่าผมก็เล่นช่วงเวลาเดิมนะทำไมมันไม่ค่อยเข้าเลยครับ ก็แปลกๆนะ หรือว่ามันหมดหมดโปรโมชั่นกับผมละ สงสัยแม่งใจร้ายกับผมแล้วไง โอ้โหไม่เข้าสักไม้เลยนะ ทุนตอนนี้ลดลงมาแล้วครับผม ย่อยยับนะบอกเลย ย่อยยับสุดๆนะ ไม่รู้จะมีช็อตพลิกกระโดดไปได้หรือเปล่านะ อยากให้แตกกระโดดสักทีหนึ่งมา โอ้โหไม่มาไม่เข้าเลยนะ จะยี่สิบไม้แล้วเพื่อนเอ้ยสาวถ้ำ ดอกไม้ไม่เข้าอีก นี่ถ้าเป็นไม้สี่ไม้แปดไม้ยี่สิบไม้ยี่สิบสองผมนะไม่เหลือนะบอกเลย น่าจะเข้าตั้งนานแล้วนะ อามาเขียวมา ไม่ต่อด้วยคอมโบไม่ติดด้วยไม้ห้าสิบ โคตรจะช่วย อย่าไปเล่นนะครับผมไม้ห้าสิบนะผมขอแบนนะ มา ดูหน่อยสิว่าคุณกับผมเนี่ยใครจะแน่กว่ากันนะครับผม ผมจะฝืนจนกว่าจะได้ scatter มา ไม่ได้คือไม่ได้นะครับผมไม่ได้คือหมดนะคลิปนี้คือจบนะครับผม มาดูซิไม้ห้าสิบเนี่ย จะแน่สักแค่ไหนนะ ผมก็ผมมีดวงเหมือนกันแหละเอา มาเดี๋ยว จะเข้าสามสิบไม้ละ เพราะว่าสาวถ้ำเนี่ย limit มันเนี่ยถ้าไม่เข้า scatter เนี่ยอยู่ที่ประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ สี่สิบไม้เนี่ย มาสามร้อยบาทได้ครับต่อทุนได้อยู่นะมาดิ ไป แต่เส้นของผมเนี่ยผมคิดว่ามันน่าจะมา scatter อยู่นะครับผม แล้วถ้ายิ่งมาตอนมาห้าสิบนะผมบอกเลยว่ามีสิทธิ์ที่จะกู้วิกฤตกลับมาเป็นโอกาสได้นะเออ สักหน่อยนะ จะไม่ให้กันจริงๆเหรอ ผมจะหมดตัวแล้วนะคุณสาวถ้ำโอ้โหมารอบนี้สวยครับผม หกสิบบาทนะไอ้หน้าแดงไม่เข้าเหรอหน้าแดง โอ้โหหน้าแดงเมื่อกี้อย่างเยอะ ไม่เข้าเฉยเลยนะ มา scatter จงออกมา คือตอนเนี้ยห้าไม้ห้าสิบเนี่ยหน้าไม่สวยนะครับผมไม่แตกไม่ติด combo ไม่อะไรเลยนะ ผมอยากรู้แค่ว่า scatter เนี่ยถ้ามันเข้าเนี่ยจะให้ผมหรือเปล่านะ มา เฮ้ยเอมาว่ะหกสิบบาทนะ โอ้โห สิบ สิบเลยอย่างสวยไม่แตกอ้าว scatter เข้าแล้วไงผมบอกแล้วอย่าเพิ่งออกนะครับผมเราต้องฝืนไว้ก่อนนะ สุดท้ายมึงก็ยอมสุดท้ายมึงก็ยอมกูไง บอกแล้ว มาสิบครั้งเนี่ยกูวิกฤตให้เป็นโอกาสสิ เร็วไป เริ่มไปเลยดีกว่านะครับ ครั้งที่เก้า มาเคเข้าผมสวยอยู่นะคูณสี่มา อือหือไม่เข้าวะครั้งที่แปด ครั้งเจ็ด เออมาขอคูณอีกตอนนี้เราต้องให้มันหน้ามันเข้านะครับผมเพื่อคูณนะไปเอ้าเคดอกไม้มาครับผมพันหกมาแล้วมาแล้วครับผม มาอีกครับผมสามร้อยหกสิบบาท เหลือหกครั้งนะ รางวัลก้อนโตครับผม สองพัน นะครับผมมาแล้วครับผม มา ผมคิดว่าผมเนี่ยถ้าจบการเข้า free spin รอบนี้เนี่ย ได้กำไรเท่าไหนเนี่ยผมจะเอาเท่านั้นเลยนะครับผมเออวัดใจกันไปเลย ผมอยากรู้ว่าผมเนี่ยจะมีดวงหรือเปล่านะกับสามครั้งสุดท้ายนะกับคูณสิบสองเนี่ยมาดิสองครั้ง โอ้โหชิบหายละ เฮ้ยมา ติด combo อีก combo ดอกไม้ เฮ้ย อีกครั้งหนึ่งสุดท้ายแล้วไม่ติดหรอ โอ้โห จบเลย ได้มาแค่สองพันหกครับผม ไม่ได้วะ อืมขอซื้อ free spin รอบหนึ่งแล้วกันนะ วัดใจไปเลยสองพันหมดหมดตูดไปเลย มา ถ้าไม่ได้คือไม่ได้นะ จบก็คือจบนะครับผม มาดิ อยากรู้ว่าใครจะแน่กว่ากันนะ โอ้โหเจมาครับผมรอบนี้เปิดมาสวยนะขอคูณสี่ติด combo ต่อหรือเปล่าสวยครับผม เริ่มมานะ แต่ยังไม่ถึง สองพัน นะครับผมเราลงทุนเป็น สองพัน นะครับ มา จบ free spin ครั้งนี้ผมจะแบบไปเลยนะ กำไรเท่าไหร่แค่นั้นนะครับผม อือหือครั้งที่หก ขอติด combo อีกคูณสิบมาแล้วเพื่อนเออมาห้าร้อยหกสิบบาท ขอเป็นดอกไม้ต่อไหม ไม่ใช่แต่มันเป็นเจก็เอาครับผม ยังไงต่อโอ้โหก้อนโตนะ แปดเก้าหกครับผม ได้อยู่ได้อยู่อีกห้าครั้งมีสิทธิ์ลุ้นมีสิทธิ์ลุ้นโอ้โหไม่น่าชมแม่งเลย สี่ครั้งครั้งที่สามขอเธอเคมา ตัวอักษร สัญลักษณ์ก็ได้โอ้โหคูณสิบหกแล้วเพื่อนขอหน่อย ขอแตกหน้าใหญ่สักดอกหนึ่ง ขอแค่ดอกเดียวเพื่อนพลิกชีวิตสวยไอ้หน้าแดงเอ้ยหน้าม่วง คูณสิบแปด คูณสิบแปดแล้วเพื่อนขอทีเดียวเต็มเต็มเออมาเคมาสองพันห้ามาดิ มา ได้อยู่นะครับผม ได้เลยแหละโอ้โหนึกว่าจะไม่ได้แล้วนะ จากพันกว่าบาทเนี่ยได้กำไรมาห้าพันนะครับผมโอ้โหไม้ตายสุดท้ายนะ ก็ต้องยอมให้ผมอยู่ดีนะครับผมแม่สาวถ้ำนะ ใจคอเนี่ยทำด้วยอะไรนะครับผมโอ้โห เอาละครับ วันนี้แอสซันเนี่ย ก็มีแบบว่าเขาเรียกว่าเดินแบบโง่ๆเลยดีกว่านะประมาณนี้นะครับผมเป็นคลิปสั้นๆนะครับผมวันนี้นะ เอาละครับผมถ้าใครชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์และกดแชร์กดติดตามแอสซันด้วยนะครับผมเอาละฮะวันนี้แอสซันเนี่ยก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับบายจ้า